รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวนมากกว่า 2 หลักนะคะ กับครู hathaichanok kaisaengthong นะคะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราคือ หาผลคูณและแสดงวิธีทำการคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของ 10 พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของผลคูณที่ได้ ไม่โทรหาย ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการคูณกันนะคะ มาค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาทบทวนการคูณเลขหลักเดียวกันก่อนเนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนกันไปแล้วการคูณกับตัวเลขหลักเดียวเนาะ นี้เรามาทบทวนกันก่อน ทบทวนเอายกตัวอย่างเช่น 5 18 คูณ 4 และขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง ถ้านักเรียนต้องแสดงวิธีทำอย่างละเอียดนะคะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นด้วยปากกาสีแดง และใช้ไม้บรรทัดนะคะ8คูณ4ได้เท่าไหร่คะ เร็วทำให้แบบคูณค่ะ8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 ใส่2และทด3ข้างบนตัวเลข5ต่อค่ะ4คูณ5ได้เท่าไหร่5 4 20 20บวกกับที่เราทดอีก3เป็นเท่าไหร่คะ23เวลานักเรียนใส่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่านักเรียนจะต้องใส่ให้ตรงหลักนะคะ คำตอบข้อนี้ของเราก็คือ232นั่นเอง นักเรียนเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว นักเรียนกรุณาช่วยขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง2เส้นให้ครูด้วยนะคะ การคูณหลักเดียวไม่ยาก อันนี้คือทบทวนนะคะ เดี๋ยวเอาเลข3หลักมั่งคูณกับเลข3หลัก เช่น256คูณ6ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง นักเรียนคิดเลยค่ะ คิดด้วยความรวดเร็ว6 6เท่าไหร่6 6 36ใส่6ทด3 6 5เท่าไหร่คะ 6 5 30 30บวกกับที่เราทดอีก3เป็นเท่าไหร่33ใส่3ทด3 6 2เท่าไหร่คะ6 2 12 12บวกอีก3 15ใส่15ไป เลข5ใส่ให้ตรงหลักร้อยและเลข1คือหลักพันเสร็จแล้วต้องทำยังไงนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกา สีแดง2เส้นและนำคำตอบไปตอบได้เลยอ่ะ เมื่อเราได้ทบทวนการคูณไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาคูณในหลักที่มากกว่านี้นะคะ เป็นการคูณมากกว่า2หลักกับจำนวนมากกว่า2หลักอ่ะยังไงอ่ะ อันนี้ เรียกว่าหลักเดียว อันนี้เรียกว่า2หลัก อันนี้เรียกว่า3หลักมี3ตัวก็คือ3หลักมี4ตัวก็คือเท่าไหร่คะ4หลักอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคูณ ในตัวเลขที่มันมากขึ้นก็คือคูณ ตัวเลขที่มันมีมากกว่า2หลักกับมากกว่า2หลักนั่นเองก็เช่นเป็น เช่นอย่างนี้56ครูเปลี่ยนกระดาษใหม่ เปลี่ยนกระดาษใหม่เปลี่ยนกระดาษใหม่ ก็จะเป็น56ไม่เอา56เอา562คูณ12ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวเลขด้านบน คือกี่หลักคะ คือ3หลักก็คือหน่วย10ร้อยก็คือหลักร้อยนะคะ ส่วนตัวเลขที่เรานำมาคูณคือหลักอะไรคะหลัก10นะคะ ทีนี้ทำยังไงดี เราคูณตั้งแต่ข้างหลังเราคูณเลขหลังไปเลขหน้านะคะครูบอกทุกรอบเลย เอาเริ่มเลยนะคะ2 2เป็น4หนูเขียน4ลงไป2คูณ6ได้เท่าไหร่คะ6 2 12ใส่2และทด1 2คูณ5ได้เท่าไหร่คะ5 1 5 5 2 10บวกกับอีก1เป็น11ใส่11ลงไป ทีนี้นักเรียนเห็นเลข1ไหมคะเลข1คืออยู่ในหลัก10ถ้านักเรียนกลัวว่าจะงงนักเรียนใส่เลข0ไว้เลย เสร็จแล้วเวลาคูณหนูเอาเลข หนูเอาเลข1คูณใช่ไหมเวลาหนูเอาเลข1คูณหนูก็ต้องคูณตั้งแต่2แล้วก็ไป2คือหลักหน่วยแล้วก็ไปหลัก10แล้วก็ไปหลักร้อยเหมือนที่เราคูณเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าทีนี้พอเราคูณเสร็จแล้วเราก็แค่ต้องใส่ให้มันตรงหลักเท่านั้นเองอ่ะเช่น1คูณ2ได้เท่าไหร่คะ1คูณ2ได้2อ่ะ ครูก็ใส่เลข1อยู่ตรงนี้ครูก็ใส่เลข2ตรงนี้6คูณ1ได้เท่าไหร่6คูณ1ก็ได้6 5คูณ1ได้เท่าไหร่คะ5คูณ1ก็ได้5อ่ะใส่ไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วให้เราใส่เครื่องหมายบวกลงไป เห็นไหมคะใส่เครื่องหมายบวกลงไปและขีดเส้นใต้1ที จากนั้นให้หนูนำตัวเลขทั้งสองจำนวนนี้ มาบวกกันได้เลยค่ะ4บวก0ได้เท่าไหร่4บวก0ได้4 2บวก2ได้เท่าไหร่คะ2บวก2ก็ได้4 6บวก1เป็น7 5บวก1เป็น6เสร็จแล้วเราได้คำตอบแล้วพอเราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาสีแดง เสร็จแล้วนำคำตอบไปตอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปครูจะเพิ่มหลักไปเรื่อยๆเมื่อกี้เรา เอาหลักร้อยกับหลักสิบเนาะเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาหลักพันกับหลักร้อย นะคะตัวอย่างของครูเช่น 2,564 คูณเท่าไหร่ดีอ่ะคูณ123เลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันหลักการเดียวกันค่ะมันไม่ยากเนาะมันแค่ตัวเลขมันจะเยอะเพิ่มเฉยๆอ่ะพอเสร็จแล้วนักเรียนต้องทำยังไงก่อนคะ นักเรียนจะต้องขีดเส้นใต้ให้คุณครูก่อน1ที เสร็จแล้วเราก็เริ่มคูณกันเลยค่ะ คูณทำยังไงนะ ต้องไล่จากไหนไปไหน ต้องไล่จากข้างหลังไปข้างหน้าเนาะอ่ะ เริ่มเลยค่ะเริ่มที่ตัวเลข3ก่อน3คูณ4ได้เท่าไหร่3คูณ4ได้12ก็ใส่2ทด1 3 6เท่าไหร่คะ3 6 18 18บวก1 19ใส่9ทด1 3 5เท่าไหร่3 5 15 15บวกกับอีก1เป็น16ใส่6ทด1 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ3 1 3 3 2 6 6บวกกับอีกที่ทดเป็น7อ่ะ ทีนี้เราคูณเลข3เนี่ยหมดแล้วต่อไปเราต้องคูณด้วยเลขอะไรคะ เลข2นำไปคูณกับทุกตัว เริ่มเลยอ่ะกันงงกันงงใส่เลข0รอไว้เลย2คูณ4ได้เท่าไหร่คะ8 2 6เท่าไหร่2 6 12ใส่2ทด1ถ้านักเรียนกลัวงงเรื่องทดนักเรียนเปลี่ยนปากกาค่ะทด1 5 1 5 5 2 10บวกกับที่ทดอีก1เป็น11ก็ใส่1และทด1 2 2 4 4บวกกับอีก1เป็น5อ่ะ เลข2หมดไป เหลือเลขอะไรคะเหลือตัวเลขอะไรเหลือตัวเลขเดียวก่อนอื่นเลยเราต้องทำยังไงก่อน ใส่0เพื่อกันงง ใส่0กี่ตัวคะ เลข1มันคือหลักอะไรเลข1คือหลักร้อยเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่เลข0รอไว้กี่ตัว1 2เราต้องใส่เลข0รอไว้2ตัวนั่นเองอ่ะทีนี้เราก็มาเริ่มคูณเลยค่ะ4คูณ1ได้เท่าไหร่4 1 4ไม่ว่า1จะคูณกับอะไรมันก็จะได้ตัวเลขนั้นๆนะคะอ่ะ6คูณ1ได้6 6คูณ5คูณ1ได้5 2คูณ1ได้เท่าไหร่คะ2คูณ1ได้2เสร็จแล้วเราค่อยมาไล่ใส่ลูกน้ำเนาะ นับ1 2 3และใส่1 2 3และใส่นะคะเสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้ว เอามาทำอะไรกันนะ เอาตัวเลขทั้ง3จำนวนนี้มาบวกกัน อ่ะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้1ที ใช้ไม้บรรทัดด้วยความสวยงาม เสร็จแล้วเราก็มาบวกเลขกันค่ะ2บวก0บวก0ได้เท่าไหร่2บวก0บวก0ได้2 9บวก8เป็นเท่าไหร่17 17บวก0เป็น17นั่นแหละก็ใส่7ทด1อ่ะ6บวก2เป็นเท่าไหร่6บวก2เป็น8 8บวกอีก4เป็น12นะคะ12บวกกับที่ทดอีก1เป็น13เราก็ใส่3ทด1อ่ะปากกาสีนี้จะได้ไม่งง7บวก1เป็นเท่าไหร่คะ7บวก1เป็น8 8บวกอีก6 เป็น14 14บวกอีก1เป็น15ใส่5ทด1อ่ะอุ้ย ครูไม่ได้เปลี่ยนปากกาไม่เป็นไรเนาะ5บวก5เป็น10บวกกับทดอีก1เป็น11ก็ใส่1ทด1 2ไม่มีเลขอะไรให้บวกเลยบวกกับที่ทดอย่างเดียวเป็นเท่าไหร่คะ3อ่ะ แล้วมาไล่ใส่จุด1 2 3ใส่ลูกน้ำอ่ะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง2เส้น ได้แล้วค่ะจบแล้วคำตอบของเราข้อนี้ก็คือ 315,372 นักเรียนทำได้เนาะอ่ะเมื่อนักเรียนทำได้แล้วนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ หนังสือคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะนักเรียนเปิดไปเรื่อยๆจนถึงหน้า59เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทำแบบฝึกหัดที่ 1.25 ไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะสัปดาห์นี้ เราจะทำแบบฝึกหัดที่ 1.26 นะคะ 1.26 หน้า 59 นักเรียนเปิดเจอยังคะหนังสือหน้า 59 เล่มสีเหลือง เจอแล้วเนาะอ่ะ นักเรียนทำถึงหน้า ให้แสดงวิธีทำอย่างละเอียดนะคะนักเรียนดูก่อนดูแบบฝึกหัดที่ 1.26 1.26 เนี่ยจะเป็นหลักพันตัวเลขหลักพันคูณกับตัวเลขหลักสิบเนาะอันนี้ครูก็สอนไปแล้วนักเรียนทำได้เนาะ หาคำตอบในเศษกระดาษก็ได้ค่ะแล้วก็นำคำตอบมาใส่เนาะเสร็จแล้ว นักเรียนก็เปิดมาหน้า แบบฝึกหัดที่ 1.27 แบบฝึกหัดที่ 1.27 เนี่ยตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นมาหลักหนึ่งคือตัวเลขที่นำมาคูณจะเป็นหลักร้อยนะคะส่วนตัวเลขที่ตั้งก็จะเป็นหลักพันเหมือนเดิม อ่ะ แบบต่อมาแบบฝึกหัดที่ 1.28 ค่ะแบบฝึกหัดที่ 1.28 เนี่ยเขาจะให้นักเรียนได้แสดงวิธีทำอย่างละเอียดเหมือนที่ครูได้ทำให้นักเรียนดูเมื่อสักครู่นี้ แสดงวิธีทำอย่างนี้เลยแบบนี้เลยนะคะให้ละเอียดแบบครูเลยละขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วย อ่ะ แบบฝึกหัดที่ 1.28 เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ข้อให้หนูแสดงวิธีทำอย่างละเอียดเวลาตอบให้หนูตอบเป็นตัวเลขไทย และทำต่อเนื่องถึงแบบฝึกหัดที่ 1.29 แบบฝึกหัดที่ 1.29 จะเป็นการคูณ นะคะ การคูณกับตัวเลขที่มีหลายหลักให้นักเรียนแสดงวิธีทำ อย่างละเอียดเช่นเดิมนะคะ ตรงวิธีทำให้นักเรียนขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาสีแดงด้วยนะคะวิธีทำกับตอบนะคะขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง2เส้นใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นใต้ไม่ต้องเขียนตัวให้มันใหญ่มากเขียนตัวเล็กนะคะตัวแค่ครึ่งบรรทัดพอ ทำถึงหน้า68ค่ะสรุปนะคะมาเราสรุปการบ้านของวันนี้กันการบ้านของวันนี้เราจะทำตั้งแต่แบบฝึกหัดที่ 1.26 ถึงแบบฝึกหัดที่ 1.30 ตั้งแต่หน้า 59 ถึง 68 ค่ะ เข้าใจเนาะ ถ้างั้น วันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาขึ้นเรื่องการหารกันค่ะ สวัสดีจ้า